วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกชาย
เฮ้ยเซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นลูกลูกชาย
ใช่ค่ะ
เอาลูกชายดูเอาของเจ้าหญิงมาให้ <laughs> ดูว่าเป็นผู้หญิง มาเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกนะคะ เป็นแบบผ่อนอะไรให้ลูกเขาวันนี้อ่า
ผ่อน
อันนี้เป็น iPhone สิบสาม
อ๋อมาเอาโทรศัพท์ให้น้องค่ะ หลอกน้องมาด้วยว่าพาพ่อมาสัมภาษณ์งาน
วันนี้วันเกิดเขาไม่รู้
<laughs> แต่ว่า
เอายังไม่รู้ค่ะ
อ๋อ อืม เห็นว่าอ๋อจะมารับเครื่องพรุ่งนี้ แต่ว่าทำไมมาวันนี้แทน
พอดีวันนี้เป็นวันเกิดน้องค่ะ
อ๋อ ก็เลยอยากจะมาแบบเซอร์ไพรส์ได้เครื่องวันนี้เลย ก็เลยนัดมาวันนี้แทน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่ารักมาก แล้วทำไมถึงเลือกผ่อนกับ Salmon Phone คะ
เห็นใน TikTok ค่ะร้านน่าเชื่อถือค่ะ
อืม ดูจากอะไรคะน่าเชื่อถือ
ก็ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเข้ามาดูว่ามีหน้าร้านจริงหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ก็เลยผ่อนด้วย
อืมส่องนานไหมคะกว่าจะผ่อน
ก็สักพักหนึ่งอยู่
อืม แต่ว่าไว้ใจเปิดผ่อนเพราะว่ามีหน้าร้านเหรอคะ
ใช่
กำลังเขียนการ์ดอวยพรวันเกิดให้ลูกนะคะ แล้วก็จะให้น้องลงมา <laughs> น้องรออยู่บนรถ อาจจะมาเซอร์ไพรส์
เขาได้งานแล้ว
อันนี้ ดูก่อน
ดูก่อน เปิดอ่านดีๆยิ้มด้วย อ่านของควรเนาะ